ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเคมซอสค่ะ นอกจากเคมซอสนะคะ จะจำหน่าย raw material ทางเครื่องสำอางแล้ว วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมามาพบกับสินค้ากลุ่มใหม่ค่ะ นั่นก็คือกลุ่มของ semi finished product นะคะ โดย semi finished product เหล่านี้นะคะ เหมาะกับคุณลูกค้าค่ะที่ไม่อยากจะปั่นผสมนะคะ แต่ว่าอยากจะนำเข้ามาแล้วแบ่งบรรจุขายเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ โดยซีรีส์แรกนะคะที่นำเสนอเลยวันนี้ก็คือ ไอศครีมซีรีส์ค่ะ ค่ะสำหรับไอศครีมซีรีส์นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เอากลุ่มของ Cosmetic Powder ค่ะ มา treat surface ด้วย Lauryl Lysine นะคะ ซึ่งตัว Lauryl Lysine เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของอะมิโนกลุ่มหนึ่งนะคะ เมื่อมา treat surface แล้วนะคะ ตัวกลุ่มผงพวกนี้เนี่ย จะมีคุณสมบัติให้ผลิตภัณฑ์นะคะ มี feeling ที่ดีค่ะ และก็ยังติดผิวชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะ ให้ลุคที่เป็น natural look ด้วยค่ะ ผิวก็จะดูมีความฉ่ำๆวาวๆนะคะ โดยซีรีส์ที่เป็นไอศครีมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย Serum foundation Ice Cream BB Cream และ Tip Concealer นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละตัวนะคะ มีคุณสมบัติแล้วก็ดียังไงบ้างค่ะ ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ Serum foundation ค่ะ รองพื้นเนื้อเซรั่มนะคะ บำรุงผิวให้นุ่มลื่นชุ่มชื้นนะคะ ด้วยส่วนประกอบจากน้ำมันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่ทิ้งคราบมันและไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีลักษณะที่ค่อนข้างเหลวมากๆเลยนะคะ ความหนืดต่ำมากนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ลงบนผิวนะคะ เกลี่ยกระจายลงบนผิวได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ ใช้เพียงหยดนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเกลี่ยได้ทั่วผิวเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้นะคะ จะไม่แห้งไวจนเกินไปค่ะ ทำให้สามารถที่จะสเปรย์ลงบนผิวหน้าแล้วยังไม่ทันแห้งแบบทำให้ผิวไม่แตกไม่ตกร่องนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ยังทำให้ผิวดูฉ่ำๆด้วยค่ะ เหมือนผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังเรียบเนียนดู natural look มากๆเลยค่ะ เมื่อเทียบกับอีกฝั่งเห็นไหมคะ ว่าจะมีความเรียบเนียนกว่าค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่ามันมีความกันน้ำได้ดีขนาดไหนนะคะ พอมันแห้งสักพักนะคะ ก็ได้เอาน้ำเนี่ยค่ะ เปิดใส่แขนในฝั่งที่ทาไปเลยนะคะ ก็จะได้เห็นกันเลยนะคะว่า Serum foundation นะคะ ค่อนข้างติดทนนานค่ะ ไม่ถูกชำระล้างไปได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างวันนะคะ ไม่ต้องกลัวหน้าเป็นคราบเลยค่ะ สามารถติดผิวได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ และเมื่อซับด้วยทิชชู่แล้วนะคะ ก็สีไม่หลุดออกมาด้วยค่ะ ค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ คือ Ice Cream BB Cream ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อรองพื้นนะคะ เนื้อสัมผัสดี ราวกับไอศครีมละลายอยู่บนผิวนะคะ มันสามารถที่จะกลืนไปกับผิวอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ สามารถเกลี่ยลงบนผิวได้ดีนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำๆเช่นเคยค่ะ ตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ แล้วก็ยังมีความปกปิดติดได้ทนนานขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ก็สามารถที่จะดูได้จากวิดีโอเลยนะคะ ว่าทำให้ผิวเนี่ยดูฉ่ำวาวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่ามันกันน้ำได้ดีขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ว่าตัวมันเองเนี่ยยังสามารถที่จะเกาะอยู่บนผิวไม่ไหลไปกับน้ำนะคะ พอซับให้แห้งแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ทิ้งคราบออกมากับกระดาษทิชชู่เช่นเคยนะคะ และก็ยังให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นฉ่ำวาวไปด้วยค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ สำหรับ Tip Concealer ค่ะ คือคอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะ ปกปิดสูง เนียนไปกับผิวเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะ สามารถใช้ได้กับบริเวณใต้ตา ร่องแก้ม จุดต่างๆที่ต้องการปกปิดนะคะ หรือสามารถนำไปใช้เป็นเบสก่อนทาลิปบนริมฝีปากได้อีกด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองค่ะจุดด่างดำ เสมือนจุดด่างดำบนผิวนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัว Tip Concealer นี้นะคะ ปิดลงไปบนจุดด่างดำนั้นนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าแค่ตบๆลงไปนะคะ เกลี่ยๆนิดนึง มันก็จะสามารถปิดจุดด่างดำหรือว่าร่องรอยต่างๆได้เลยค่ะ และอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าจะตบแค่นี้แล้วดูโดดจากสีผิวจริงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้นิ้วค่ะ ในการช่วยให้มันเนี่ย ดูกลืนไปกับสีผิวจริงอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า ตัว Tip Concealer นี้นะคะ สามารถปิดจุดด่างดำหรือว่ารอยต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแบบ เนียนเรียบไปเลยนะคะ รอยหายไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับ Ice Cream Series นะคะในกลุ่มที่เป็น Semi Finished Product นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากลองตัวอย่าง หรือสอบถามราคา pack size ต่างๆนะคะ สามารถ แอด ไลน์ แอดของทาง Chemsource ได้เลยนะคะ หรืออาจจะสแกนจาก คิว อาร์ Code บนนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ